ต้องลองดูแซ่บไหม
ขอบคุณครับ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ กินยำกันค่ะ ว้ายเป็นตะเผ็ดแท้ เหมือนจะเผ็ดมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเปิดกล่องสุ่มไหม อันนี้ไม่ใช่ไหลบัวอันนี้สายบัว เรียกว่าอะไรสายบัว อืม อืม โอ้ยอร่อยอยู่นะ วันนี้จะมาทัวร์กินค่ะเดี๋ยวกินอาหารที่กระบี่ ตอนนี้อยู่ที่อ่าวนางนะคะ วันนี้ว่ามีลูกค้าได้กล่องสุ่มก็ทักเข้ามาเลยเลยค่ะ <laughs> มีใครได้กล่องสุ่มไหม อืม อันนี้ใส่ปลาร้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะวนกินอาหารแถวนี้แบบให้หมดเลย วันนี้ วันนี้สิทธิ์เราเที่ยวกันหมดแล้วใครมีก็คือหมดแล้วนะคะ ก็คือวันนี้จะใช้วนใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนาะ ไม่เห็นจานอ่ะ นี่ไหม สวัสดีค่ะ อร่อยนะอร่อยมากเลย ร้านนี้แซ่บเลิศมากนะจะบอก ปลาร้าเขาแบบ สดกินได้แล้ว อืม เดี๋ยวนี้แบบตะเวนกินยำกินยำปลาหมึกกัน กินยำทะเลนะคะ เดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จจะไปกินอีกที่หนึ่ง <laughs> อันนี้สั่งเป็น ไหลบัวแต่ไม่ได้สายบัวมาสลังงง ลูกค้าจะได้กล่องสุ่มนะคะ ก็คือว่าเข้าไปใน Shopee เลย ค้นว่ากล่องสุ่มพริก หรือว่าในเว็บไซต์ก็มี ราคาเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปกติเป็นคนไม่กินมะเขือเทศนะ แต่ว่า อันนี้คือแบบว่ามันนัว มันแซ่บ มันแซ่บนัวนะ มันเข้ากันมากนะ สวัสดีค่ะคุณพี่ ทักหา ทักหามาเลยค่ะโกนอะไรให้หนูหน่อย มากินยำมั้งคะ อาจจะสังเกตนะครับว่าผิวดำมากตอนนี้เพราะว่า เที่ยวทะเลต่อกันแบบ อันนี้ทริปที่ห้าในเดือนหนึ่ง ในเดือนหนึ่งทริปที่ห้าเที่ยวทะเลใต้แบบว่า แล้วแต่ละทริปก็คือว่า ขั้นต่ำคือสามวันสามถึงสี่วันนะคะ ก็เลยแบบว่าดำนิดนึง แต่ว่าคือไม่ซีเรียสจะมาหาผัวฝรั่งครับตรงนี้นะคะ คือแบบว่า คิดว่าชีวิตเราอ่ะ คือต้องได้ผัวฝรั่งสักคนหนึ่ง ถ้าไม่ได้คือแบบ เสียชาติเกิดนะคะ ต้องหาผัวฝรั่งให้ได้ คนอื่นเขาแบบเขาหาได้ก็ต้องหาได้นะคะ อันดับแรกคือต้องทำสีผิวให้ เข้มๆก่อน เราก็เลยแบบมาเที่ยวทะเลอะ คือเป็นคนแบบว่าชอบเที่ยวทะเลไม่รู้เป็นไรแบบ นึกในหัวก็แบบว่าอยากเที่ยวทะเลแบบทะเลอย่างเดียวอ่ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกเกาะ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนดีอะ เอาจริงว่าผงชูรสเยอะมาก ผงชูรสเยอะมาก มันทำเป็นนะเนี่ย มันมีอะไร มีน้ำปลา มี มีผงชูรส เอ้า มีพริก แล้วก็ลวกปลาหมึกใส่ มีลูกค้าท่านไหนอยากได้กล่องสุ่มพริกไหมคะ เอาถือว่าอันตอนนี้เหงื่อออก <laughs> คือรู้สึกว่าเหงื่อออกนะคะ โอ้ยน้ำตาไหล เดี๋ยวกินนี้เสร็จพาไปกินอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ คือพามาเที่ยว Krabi ไม่ได้แพงนะแต่ก่อนคือแบบคนต้องมีเงินต้องเป็นหมื่นนะถึงจะมาเที่ยวได้เป็นหมื่นๆคือแพงกว่าไปญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้คือแบบช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคนไงเรามาเที่ยวแบบ เรามาพัก บินก็บินฟรี แล้วก็ พักคืนละสี่ร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวพาไปดูห้องห้องห้องเลิศอยู่ สี่ร้อยแปดสิบบาท เอาไฟขึ้นมาดับไปเนี่ย หมดแล้ว ยังไม่อิ่มเลย มีใครอยากไปดูหาดไหมเดี๋ยวพาไปดูว่าน้ำมูกอะไร มีใครอยากไปดูหาดไหมคะเดี๋ยวพาไปดู โอ้ยแซ่บนัวเลย ที่แตกมาหน้าทีเนี้ย คือมีเรื่องอะไรจะให้ฟัง คือว่า เออ คือบางคนเนี่ยเขาไปที่ทะเลคือแบบดำเร็วมากอย่างเพื่อนแพมเนี่ยดำเร็วมากจริงว่า เอาจริงตอนนี้ดำมาก เพราะว่า คือ ดำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าคือดีเพราะว่าผิวเรามันแข็งแรง คือมันสามารถสร้างเมลานินได้ สิ่งที่ดีที่สุดในการป้องกันแสงแดดก็คือว่าเม็ดสีผิวเพราะว่าเม็ดสีผิวเนี่ยมัน มันเป็นมันเป็นคือมันดีที่สุดอ่ะที่ไว้ไว้ที่นี่ดีที่สุดที่ ในการป้องกันแสงคือเม็ดสีผิว อ๋อเห็ด คือเป็นกลไกกลไกธรรมชาติที่แบบว่าทำให้เออผิวเราไม่โดนแดดทำร้ายอ่ะคือถ้าสมมติว่าเราผิวเราโดนแดดปุ๊บ เม็ดสีผิวมันจะสร้างขึ้นมาเลยทันทีอ่ะ ซึ่งแบบ คือถ้าผิวดำเร็วก็คือว่าปกติอ่ะถ้าสมมติว่าเราวันไหนเราไม่โดนแดดเราทิ้งไปสักพักมันก็กลับมาขาวเหมือนเดิมคือเราไม่ต้องกังวลกับเรื่องพวกนี้ มันเป็นปกติแต่ว่าสมมติว่า เราไปถูกแดดแล้วแบบว่าคือเหมือนคนคนใช้ครีมประหลอดใช้ครีมไฮโดรควิโนนเนาะ มันมันจะมันจะทำลายกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวดังนั้นเวลาเราโดนแดดเนี่ยคือโดนโดนแสงแบบทำลายเต็มๆเลยดังนั้นก็คือไม่ดีนะคะ ผิวเราก็จะมีปัญหาเร็วนะเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะแต่ว่าคือถ้าเราโดนแดดแล้วผิวดำก็คือไม่ต้องกังวล อุ้ยแซ่บอ่ะเดี๋ยวไปกินอีกร้านหนึ่งมีใครมีใครอยากไปดูไหม <laughs> เดี๋ยวให้กินแล้วเนาะ แซ่บนัวมากเลยอ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปกินอีกร้านหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้มันจะ อีกร้านหนึ่งมันจะปิดสองทุ่มครึ่ง นะคะ ไปกินร้านให้หมดก่อน กำลังคิดอยู่ว่ากินอะไรดีอีกร้านหนึ่ง มีใครแนะนำไหมฮะ ใครแนะนำไหมคะ อันนี้ไม่ได้ทา ไม่ได้ทากันแดดเลยนะหน้าไม่ทากันแดดหน้าหน้าธรรมชาตินะคะ หน้าธรรมชาติไม่ทากันแดด แพมรู้สึกว่า ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีผิวจริงๆคืออยากผิวอยากผิวเข้มด้วยซ้ำ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องกันแดดเลย อ๋ออีดอกน้ำแร่แล้วเนี่ย โอ้แต่ว่าถุงแหก เมียค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินร้านหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะแป๊บหนึ่ง